เอาก็ะสบายดีเนาะพี่น้องเมื่อนี้พาลูกลูกร้านเพิ่นไปใส่ตุ่มพี่น้องเลยเดิมเดิมเดิเดิเดิพาลูกไปใส่ตุ่มตะแลงกระเดรุนกันเบิงพี่น้องแจ็คสิได้เรือบบอเนาะกระสุสบายดีด้อทุกๆคนเนาะที่ได้ฮับติดตามฮับชมและฝากกดติดตามให้ในเด้อพี่น้อง ครับพระเจ้าก็ซื้อเบาดองสะรันพี่น้องเอ,อ้ยเบาวคนวจนคือเก่าพี่น้องนี่คือการใส่ห่มพี่น้องเอ,อ้ยใสย่เหื่อให้มันเขนานะพี่น้องเห็นให้มันแน่นสะกอนเลยจงเอาลูกน้ำได้พี่น้องเลยไป ใส่ตุ่มเลยครพี่น้องใส่กันเลยสบายดีน้องพี่น้องน้อมือนี้กะหอดเวลาที่ยามตุ้มไปเบึ้งตุ้มกับพี่น้องไปครับติดตามกันชม กันเบิงหรือว่าสีไดหรือบอมันสีโศกสีม่านหรือบอพี่น้องไปไปเบิงไปครับพี่น้องไปเบิงอบ้อู้มานนมานมานม่านมานมาน em bạn hãy em cho kênh lalaschool Để không bỏ lỡ